십 분 후에.
อีกสิบนาที
팔월 십오 일.
วันที่สิบห้าสิงหาคม
임신 육 개월.
ท้องหกเดือน
오천 원 지폐.
แบงค์ห้าพันวอน
이 층에 있어요.
อยู่ชั้นสอง
이백일 번 버스.
รถเมล์สายสองศูนย์หนึ่ง
사동 이백사 호.
อาคารสี่ห้องสองศูนย์สี่
반에서 일 등.
อันดับหนึ่งของชั้นเรียน
소고기 오백 그램.
เนื้อวัวห้าร้อยกรัม
키가 백육십 센티미터.
สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร